Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้พี่ธัญญามาแนะนำให้รู้จักกับเห็ดแม่ไก่หรือว่า Svovlporesvamp นะคะทุกคน อันนี้กินได้อร่อยด้วยนะคะทุกคน อันนี้ที่ป้าวิเก็บไปนี่คือเก็บไปทำน้ำพริกนะจ๊ะ เห็ดชนิดนี้เนี่ยเอาไปผัดก็ได้นะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ เห็ดตระกูลนี้คือจะเกิดตามต้นไม้ใหญ่อะนะคะทุกคน เขาจะเลือกเกิดตามต้นไม้ที่แบบว่าถูกตัดออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าต้นไม้ที่ตายแล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เขาก็จะเกิดขึ้นมา จะกินได้เฉพาะดอกที่เขายังอ่อนอยู่นะคะทุกคน ยิ่งอ่อนเท่าไหร่ยิ่งอร่อย ยิ่งกรุบมากเท่านั้นค่ะทุกคน เนื้อเขาจะเป็นคล้ายๆกับเนื้อไก่ เหมือนชื่อเขานั่นแหละค่ะ เหมือนอ่าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะออกสีเหลืองมากกว่านี้ค่ะทุกคน บางที่ก็จะออกสีขาว แต่ที่เนี่ยที่พี่ย่าเก็บมาเนี่ยคือ จะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ที่อ่าใบเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับห้าแฉกอะค่ะทุกคน อืม ต้นไม้ใหญ่พวกนี้เห็ดพวกนี้ที่เกิดขึ้นจะไม่มีพิษนะคะเออนั่นแหละทุกคน แล้วก็ดอกของเขาจะออกสีน้ำตาลบ้าง สีเหลืองบ้าง สีขาวบ้าง ถ้าแก่แล้วจะกินไม่ได้นะคะ มันจะเป็นเส้นๆค่ะทุกคน อืม ดอกเขาจะเกิดมาตั้งแต่จะออกมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะทุกคน อืม พฤษภาเป็นต้นมานะจ๊ะทุกคน จนไปถึงฤดูหนาวเลยค่ะ พอหลังฤดูหนาวก็ไม่มีแล้วจ้ะทุกคน เออสีของเขาจะออกสีส้มบ้างน้ำตาลบ้างนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นสีเหลือง พอเขาแก่ตัวมาสีของเขาก็จะซีดจางลง ภายหลังที่เขาแก่นะคะ ทุกคนเขาก็จะซีดลงซีดลงซีดลงค่ะ แล้วก็กินไม่ได้แล้วจ้า จะกินได้เฉพาะที่อ่อนๆเท่านั้นค่ะ กลิ่นของเขานะก็ เออ ก็หอมดีนะ พี่ย่าว่านะ ก็เป็นกลิ่นเห็ดนั่นแหละค่ะ เป็นกลิ่นแบบ มันไม่ใช่แบบหอมเวอร์ออกมาอย่างนั้นเลย ไม่ใช่นะทุกคน มันจะเป็นกลิ่นที่แบบแปลกๆอ่ะ เออ แต่เวลาเอาไปทำน้ำพริกแล้วไม่มีกลิ่นหรอกนะคะ อืม เนี่ยดอกอันนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ ที่เก็บไปเนี่ยคือดอกเขาจะอวบอึม สมบูรณ์ค่ะทุกคน เออ นั่นแหละจ้า ก็มาดูกันพี่ย่าเอามาให้ดูสองสายพันธุ์นะจ๊ะ ก็จะเรียกชื่อเช่นเดียวกันนะคะ อืม เอิมภาษา ชื่อภาษาวิทยาศาสตร์เขาเขาจะอ่านว่า Laetiporus Laetiporus นะคะทุกคน Porius อืม Laetiporus อืม นั่นแหละค่ะทุกคนก็ไปศึกษาดูนะจ๊ะ อืม นั่นแหละ อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่รู้จักเห็ดห้ามเก็บเห็ดนะคะทุกคน ถ้าคนที่ศึกษาเห็ดอย่างพี่ย่า พี่ย่าพีขัวสูส โดยมีคุณครู ซึ่งมาจากโรงเรียนของเอ่อ มาจากกิมเนเซียมของที่นี่นะคะ เขาก็มาสอนให้ค่ะทุกคน เออ แต่เราต้องเสียค่าเล่าเรียนเองเท่านั้นเองจ้าทุกคน เรารักสิ่งไหนเราชอบสิ่งไหนเราก็ทำสิ่งนั้นจัดไปค่ะเพื่อนๆ เออ ตัวนี้หมวกเขาจะใหญ่และหนาประมาณ สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะทุกคน อืม แล้วความกว้างก็จะประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ก็เราก็ต้องศึกษาเห็ดอะเนาะ นั่นแหละทุกคน ก็อร่อยดีค่ะ พยายามอย่าสับสนในการหาเห็ดนะคะทุกคน เห็ดชนิดไหนที่กินได้ทานได้ คุณมั่นใจว่ามันทานได้ แต่คุณก็ต้องไปศึกษา ต้องไปหาความรู้ไปถามอาจารย์ผู้รู้ หรือว่าเปิดหนังสือ พี่ย่ามีหนังสือเห็ดหลายเล่มมากค่ะทุกคน คือพ่อปู่แม่ย่าก็สนับสนับสนุนนะคะ จะซื้อหนังสือเกี่ยวกับพวกสมุนไพรต่างๆ พวกที่นี่เขาเรียกว่าวัชพืชอะนะคะ ต่างๆมาให้ แล้วก็พวกดอกไม้ต่างๆ พร้อมทั้งเห็ดต่างๆด้วยค่ะ พ่อปู่แม่ย่าจะซื้อมาให้เยอะแยะเลยค่ะ หลายเล่มค่ะทุกคน พี่ย่าก็มาตักตวงหาความรู้ใส่ตัวอีกต่างหาก มาแตกยอดออกไปนะคะทุกคน อืม เราต้องหัดเป็นคนที่มี อ่า นิสัยอยากเรียนรู้ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ มีวิถีทัศน์ที่กว้างไกลอะนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ เราต้องรู้จักในการเรียนรู้เพื่อการดำรงชีวิต แล้วก็เพื่อความสุขของเราด้วยค่ะทุกคน เรามีความสุขสิ่งไหน อย่างที่พี่ย่าบอกไปตั้งแต่ทีแรก เราก็ทำสิ่งนั้นค่ะ จัดไปจ้า เราไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นเนาะทุกคนเนาะ อืม นั่นล่ะค่ะ ก็เอามาให้ดูให้ชมกันค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในประเทศเดนมาร์ก ถ้ารู้จักพี่ย่า ถ้าไม่มั่นใจว่าเห็ดตัวนี้กินได้ไหม นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ถ่ายภาพ หรือว่าคือถ่ายให้ชัดเจนนะทุกคน ขาหมวก ใต้หมวก กลีบหมวก ถุงเท้าของเห็ด หรือว่าแหวนที่วงแหวนที่อยู่ในเห็ด ต้องถ่ายมาให้เรียบร้อยในการที่จะถามพี่ย่า พี่ย่าถึงจะตอบให้ได้ว่าเห็ดชนิดนั้นชื่ออะไร ชนิดนี้ชื่ออะไร นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ด้วยรักจากใจของพี่ย่านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะทุกคน รักจ้าจุ๊บจุ๊บ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see.
Me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see.